สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเจอกันกับเจ้แดงอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เจ้แดงสิพามากินอาหารเย็นอีกแล้วจ้า <laughs> มีหยังแน่มื้อนี้ นี่จ้า เนื้อทอด ไก่ทอดเนาะจ้า แล้วก็หมกหม้อหน่อไม้ มาพี่น้อง ข้าวแลงจ้า ข้าวแลงคือเก่าละ <laughs> มา มา มากินนำกันจ้า นี่จ้า ข้าวเหนียว <laughs> มาพี่น้องมา บ่ต้องเว้าหลายเลยมื้อนี้ ข้าวแลงด้วยกันจ้า เจ้แดงใส่ช้อนส้อมเด้อจ้า ฮ้อนๆ ห่วยๆ อยู่พี่น้อง นัวแซ่บพี่น้อง ย้านวิดีโอตัดอีกอยู่จ้ะ เนื้อทอด ไก่ทอดคือเก่า เนื้อทอด เบิ่งดูพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักบ่ ติดมัน มันจะแนวนัวๆ บาดนี้ กินกับข้าวเหนียวเข้ากันเป็นหยังเนาะพี่น้อง เนื้อทอด พ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดอาหารฝรั่งจ้ะ ส่วนเจ้แดงก็กินอาหารไทย วันนี้ไม่ได้กินอาหารฝรั่ง บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง คลิปมันตัด ไผรู้วิธีบอกแหน่ อันเครื่องไอโฟนเต็มเฮ็ดจั่งใดจ้า หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะ มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง มีหมู่กินแฮ่งแต่สิแซ่บกว่านี้จ้ะ จะตัดเด้อวิดีโอเด้อ โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาคำเขาตุ้ยคือเขาเจ้าดอกจ้า <laughs> เจ๊แดงเป็นคนแสบแสบมือเนาะจ้ะ <laughs> มีแต่แนวแซ่บๆจ้า หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนี่ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย สามชั้นอีหลีเด้หมูเห็นบ่ <laughs> กินอาหารบ้านเฮามันมีแฮงเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เจ๊แดงจ้องวิดีโอไว้ อย่ามันตัดจ้ะ <laughs> เบิ่งจนมันตัดเด้อจ้ะเด้อ ไก่ซื้อมาก็มาหมัก หมักเองทอดเองพี่น้องแซ่บ อยู่นี่เขาสิหมัก หมักขายก็มีจ้ะ แช่แข็งไว้ เขาหมักขายเขาสิแช่แข็งไว้ แต่เฮาเฮ็ดเองอะแซ่บเนาะจ้ะ ช่วงนี้บ่ได้กินส้มตำพี่น้อง บ่ทันได้ไปซื้อบักหุ่งจ้า มื้อนั้นทอดไปฝรั่งกิน ฝรั่งเนี่ยมักคักพี่น้อง หมักแล้วก็ทอดไปฝรั่งกินเนาะจ้ะ เฮ็ดไปคนเฮ็ดถนนนี่ล่ะกินจ้ะ เอาไปเขาเจ้ากิน เฮ็ดอาหารไทยไป เฮ็ดปอเปี๊ยะไป ผัดข้าวไป โอ้ย เขาว่าแซ่บคักจ้ะ เฮ็ดไปเลี้ยงเขาเจ้า เฮาก็ได้บุญเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดงานเมื่อยๆมากินก็แซ่บคักว่าซั่น ปอเปี๊ยะเจ๊แดง มาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาซอยเจ๊แดงกินแหน่ มีแต่แนวแซ่บๆจ้า เนื้อทอดก็แซ่บ เนื้อแดดเดียวจ้ะ <laughs> มีแต่แนวแซ่บๆ พี่น้อง จ้ะ น่องไก่ จะฟ้าวเตอตัดเด้อลูกแม่เอ้ยวิดีโอ <laughs> นัวพี่น้อง อ่ะ นัวปลาร้า ไผรู้ iPhone เต็มแก้จังใดบอกแหน่เด้อจ้าเด้อคอมเมนต์เข้ามาบอกเจ้แดงให้เด้อไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ได้ พื้นที่เก็บ iPhone เต็มว่าซั่น ถ่ายวิดีโอบ่ได้พี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด อีหยังก็ลบออกแล้วก็ยังเต็มคือเก่าอยู่ มื้อนี้กินคนละหม่องกับพ่อใหญ่ เดี๋ยวถนนสะอาดเรียบร้อยแล้วเจ้แดงสิไปนี่ให้เบิ่งเนาะจ้ะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอีกให้ถนนเสร็จเรียบร้อยก่อน
So. Unsere Leute heute. Dann mal zum Mann.
ฮัลโหล
Sag mal, nein,
วิดีโอ
Und kann nicht so viel essen.
เหรอ Heute nicht viel.
Ne, ne.
ลูกชายพ่อใหญ่มากินข้าวจ้า
Ja. Da kannst du die wieder noch nicht von mir. Guck da. Das ist deins.
เขาสิมากินข้าวอยู่นี่
Guck mal, die Skibringer.
Ja,
Und das kann
Oder mit zwei Weißwurst.
Nein, mach mal die auch nicht noch.
Beide.
Ja, da habe ich noch gar nichts gehört.
Soll ich das selber
Ja. Guck mal, die. Ich hab gesagt, was sind das? Haben sie gesagt Schiebling.
Ja. Das Allgäu Schiebling.
Mhm. Also, Sommer verabschieden nachher noch mit dem Bier.
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
Ja.
มาเจอกันกับเจ้แดงคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า